จากเทศกาลสงกรานต์แล้วที่พิจิตรอุบัติเหตุไม่มีนะครับ และที่กรุงเทพก็มีอุบัติเหตุครั้งเดียวเองในรถโดยสารสาธารณะนะ อันนี้เราเลยมาดูว่าหลังจากใช้สงกรานต์ต่อเนื่องเนี่ย มาประมาณ10 วันนะครับ คนเยอะเนี่ย สภาพรถเป็นยังไง เพราะเดี๋ยวรถกลุ่มนี้จะต้องมีการใช้งานต่อไป
ตรวจรถตู้อีกครั้งหลังจากที่ใช้งานหนักมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่คือรถตู้กรุงเทพบางมูลนากของจังหวัดพิจิตรนะครับ
วางแล้วถอยหลังนิดนึง
ขนส่งจังหวัดนะครับกำลัง ควบคุมการตรวจสภาพรถด้วยตนเองนะครับเนื่องจากรถใช้งานหนักในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นี่คือกรรมวิธีทดสอบเบรกนะครับ
นี่เป็นการทดสอบเบรกชุด ล้อหน้านะครับ จะเป็นการทดสอบ ตามขั้นตอนเลยครับตรงนี้นะ
แล้วก็ผลด้านนู้นครับ
ผลทดสอบไปอยู่นู่น
พี่ครับผลด้านนู้นนะครับ
ผลจะไปปรากฏที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือการทดสอบระบบเบรกหน้าเบรกนี่คือการทดสอบระบบล้อระบบเบรกเพลาหลังนะครับ
ครับ เพลาหน้าเพลาหลังเสร็จจะเป็นการทดสอบเบรกมือนะครับในขั้นตอนค่าที่ได้จากการทดสอบนะครับเป็นเรื่องของค่าแรงเบรกที่โชว์ออกมาให้เราเห็นนะครับว่า แรงเบรกที่ ทดสอบของรถคันนี้ผ่านตามเกณฑ์ที่เรากำหนดมาเคลื่อนก่อนครับนะครับระบบบังคับเลี้ยวนะครับว่ามีสภาพอยู่ใน การใช้งานที่สมบูรณ์ไหมนะครับ ตรวจสอบในเรื่องของลูกยางนะครับระบบอันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับแห้งหมดเลยนะครับ ระบบล้อด้านขวามือก็สมบูรณ์ครับ ทีนี้มาดูในระบบ
ส่งนะครับกำลังพาผมมุดใต้ท้องรถนะครับ
ครับ ระบบขับเคลื่อนก็สมบูรณ์ครับมี เพลา มีห่วงคล้องเพลานะครับถ้ากรณีถ้าเกิดเหตุ เพลาหลุดมานะครับห่วงตัวนี้ก็จะ ป้องกันในเรื่องของการที่เพลาตกลงมากระแทกกับพื้นนะครับนะฮะในนี้ก็
ครับ
นะครับ
ธรรมดาเนี่ยระบบเพลาก็จะมีแค่เพลาอันนี้มีตัวกันเพลาตกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับนี่ครับ
ถ้าเกิดเพลาขาดเนี่ยก็จะไม่ร่วงมากระแทกพื้น
ครับผมนะฮะครับเพราะถ้าไม่มีตัวนี้เพลาตรงนี้ตกมารถที่วิ่งอยู่ในความเร็วสูงๆนะครับก็อาจจะทำให้เพลาเนี่ยกระแทกกับพื้นแล้วรถที่
การตรวจสภาพรถแบบนี้เนี่ยทำให้เรามั่นใจอะไรมั่งไหมครับ
มั่นใจในความปลอดภัย100%
นะครับประตูเปิดได้
นี่ตอนนี้กำลังนับเบาะที่นั่งนะครับว่ามี13ที่นั่งตามมาตรฐานหรือเปล่า
ตามไม่นั่งครับที่ติดสติ๊กเกอร์อย่างเดียว
แล้วก็มีช่องว่างสำหรับเป็นทางออกฉุกเฉินสำหรับผู้โดยสาร
ทางออกฉุกเฉินครบถูกต้องตามกำหนดนะครับครับหนึ่งอุปกรณ์ตรวจสอบรถตู้ต้องมีถังดับเพลิงมีค้อนที่กรีดกระจกแล้วก็กรณีอุบัติเหตุ มีที่นั่งเว้นหลังไว้ช่องหนึ่งมีไม่เกิน13ที่นั่ง เพื่อฉุกเฉินจะเป็นทางออกเพื่อประตูฉุกเฉินนะครับแล้วข้างโชเฟอร์จะมีที่ GPS จะรูดบัตรแสดงตัวตนพนักงานขับรถให้รู้ว่ารถคันนี้ใครขับออกจากจุดที่ต้นทางเวลาเท่าไหร่
ไม่ยุ่มยิมครับ มันจะได้รู้ว่าสภาพรถเราเป็นยังไง ใช่ไหมจะได้รู้ว่าสภาพรถเราจะได้แก้ไข ถ้าสมมุติว่าเบรกไม่ดี เราก็ต้องไปทำเบรกใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีในรถเนี่ยเราจะรู้ทันที เราก็จะไปแก้ไข
มันทำให้ผู้โดยสารมั่นใจขึ้นไหม
ใช่ ถ้าตรวจบ่อยเราก็รู้จุดบกพร่องบ่อยใช่ไหม ถ้า นานๆทีจะตรวจเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ารถมันบกพร่องตรงไหนมั่ง ก็ดีมากๆเลยครับที่ตรวจ
อยู่
นี่คือค้อนนะครับเอาไว้เวลาทุบกระจกเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน
นะครับ ครับ ดับเพลิงในเบื้องต้นนะครับมีเข็มขัดนิรภัยอยู่ทุกที่นั่งครับ
มีเข็มขัดนิรภัย ฝ่ายกำลังทหารนะครับก็ร่วมตรวจเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะครับ
ก็รถยังมีนี่อยู่ ไกลๆเนี่ยแก๊ส
ทหารนะครับก็เข้าร่วมปฏิบัติงานกับขนส่งนะครับ ตรวจความปลอดภัยด้วยตรวจยาเสพติดด้วยนายท่าขนส่งทั้งหลายให้ดู สภาพรถ
ทางออกฉุกเฉินนะครับซึ่ง
ไม่ใช่ญาติทหารใช่ไหม
เนี่ยครับ
แม่บ้าน โหแม่บ้านพอ
อันนี้เหลือติด ต่างทางเราจะควบคุมโดย GPS ด้วยท่านต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 90 ถ้ามีอุปกรณ์ดังนี้สมบูรณ์เนี่ยถือว่าปลอดภัยครับโดยเฉพาะรถของจังหวัดพิจิตรเราได้ตรวจช่วงล่างให้ปีละ1ครั้ง ซึ่งตามระเบียบรถโดยสารสาธารณะนั้นตรวจสภาพปีละ2ครั้ง แต่เราตรวจเพิ่มให้ทุกเดือนเดือนละ1ครั้งเพื่อผู้โดยสารมั่นใจและคนขับรถก็ได้มั่นใจว่ารถตัวเองบกพร่องตรงไหนจะได้ไปแก้ไขเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ครับ